เฮาสิเฮ็ดอิหยังกินแลงน้อมื้อนี้ อ้าว ปลาเคิงน้องน้อยได้ปลาเคิงมาให้น้องโตเกียวพี่น้อง สบายดี พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศวันนี้น้องน้อยได้ปลามาให้น้องโตเกียวเฮ็ดกินแลงโอ้พอดีเลย
โดย
น้องโตเกียวสิเอาไปเฮ็ดจุ่มปลาสู่ครอบครัวกินพี่น้องมื้อนี้ปลาปลาเคิงตัวใหญ่ๆเนาะอืมไปไปไปเฮาสิเอาไปเฮ็ดกินแลงกันเลยบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
พี่น้องตอนนี้เฮาก็คั่วปลาแล้วเรียบร้อยเนาะนี่คั่วแล้วก็หมักเรียบร้อยพี่น้องเนื้อปลาเคิงเฮาแซ่บๆเลยมื้อนี้มากินจุ่มปลาเคิงนำครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อวันนี้ก็สาวซุก
ป๊าดพี่น้อง
ที่ให้สาวซุกเอาหัวปลาเคิงลงไปต้มเลยพี่น้อง
ได้กินของแซ่บแล้วปลาธรรมชาติมื้อนี้
น้ำซุปเฮาก็ใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องใบมะกรูด
หอมใส่ใส่แล้วกระเทียมดอง
ใส่กระเทียมดองใส่รสดีนะพี่น้อง
ใส่แล้ว
นี่ใส่หัวปลาลงไป
แม่นางเพิ่นให้กระเทียมดองมาให้ เพิ่นย้านอยู่บ่มีพี่น้องก็บ่มีอีหลีบ่ได้ซื้อมาไว้เนาะ
เดี๋ยวเอาผักลงไปเลยเนาะพี่น้องก่อนที่
เอาผักกาดขาวลงเลย
ก่อนที่แจกจานก็เอาผักลงไปก่อน
น้ำลายไหลแล้วพี่น้องหิวข้าว
ถ้าผักสุกเราค่อยเอาเนื้อปลาลงพี่น้องเอ้ยเราสิเอาลงไปต้มหน่อยหนึ่งจุ่มก็ได้
แม่น ต้มหัวเพิ่นก่อน
นี่ โหระพาพี่น้องในสวนเขาเลยได้นี่โหระพา เก็บมาในสวนเขาเลย นี่ลงไปหอมๆรสพริกกระเทียมพี่น้องไผที่มักแซ่บๆเนาะซอยพริกกระเทียมใส่พริกกันในสวนเฮาอะไรพี่น้องเอ้ยมันแก่แล้วเนาะแต่ว่ายังบ่แดงคักน้ำจิ้มกับเออนางเพิ่นเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยป้าน้ำจิ้มก็คือสิเผ็ดอยู่ได้เนาะ
เครื่องแน่นมาก
เครื่องแน่น แต่ว่าเราใส่พริกกระเทียมลงไปอีก
อร่อยไม่มีเปลี่ยน
นี่ป๊าดหอม
ได้เวลาเอาปลาลงหม้อแล้ว หม้อเฮาพดได้ถี่ขนาดเลย มา หิวข้าวแล้วบ่รอช้าเลยพี่น้อง พี่น้องสาวทุกเห็นผักสะแงงห่าวแม่เพิ่นตากไว้เนาะ เอามาใส่เพิ่มความหอมก่อนจักหน่อย แม่เพิ่นฮ้อนไผบ่
อืม
น้ำนี่ขัง
ก็บ่ฮ้อนดอกตะเวนต่ำลงต่ำลงก็เย็น
ป้านกบินหลายขนาดเลย แม่มื้อเช้านี่ค่ะ
ยามแลงพี่น้อง
ลงไปอันจังหันน่ะ ไปหยาดน้ำแล้วเพิ่นว่า อันเผิ้งมาตอมหัว
อืม
มาเลยแม่คีบเอาเลยเจ้าน่ะ
เบ้อ
นี่
สาวซุกขอเอามาม่าลงก่อนพี่น้อง
เอานี่คีบเอา
แม่ชอบ
เอาคีบอันนี้เด้อจ้ะ
เอาเอาส้มตักก็ได้
เราขี่บ่เป็น
แม่เพิ่นคีบบ่เป็นพี่น้อง ใช้เป็นแต่ไม้อัน
ปลาเคิงพี่น้อง
ใช้เป็นแต่ส้อม
ปลาเคิงนี้เพิ่นสิบ่มันเนาะเหมาะสำหรับคนเฒ่าหรือว่าแบบไผที่ต้องการแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง
ดูแลสุขภาพ
นี่
โอ้ยพี่น้อง หอมผักขะแยงค่ะ อืม หอม
บอกอ้ายเพิ่นว่ากินก่อนโลดพี่น้องเพิ่นยังบ่หิวเนาะเพิ่นกินข้าวหว่างสามโมงนี่พี่น้องเอ้ย
มันปลา เพิ่นยังเบิ่งไก่เพิ่นอยู่ดูแลไก่พี่น้อง
อืมหอมเนาะใส่น้ำจิ้มพี่น้องนี่ น้ำจิ้มเน้นๆลงไป อยู่ทางอันนครพนมเพิ่นสิฮู้ดีเด้อพี่น้องเมนูปลาจุ่มนี่เนาะแบบเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อเลยเนาะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของนครพนมเลยแหละพี่น้องนี่
มาขอน้ำจิ้มแหน่ ขึ้นชื่อแถวนอกแต่บ่แม่นแถวใน <laughs>
อืมอืมน้ำจิ้มขิงแซ่บพี่น้องเอ้ยนั่งเฮ็ดค่ะ
อืมแซ่บแซ่บอ้าว
แซ่บบ่มีเปลี่ยนเนาะ อยากให้เอื้อยนาง
มาเด้อพี่น้องเอซีไทยชีลาวต่างประเทศ มากินปลาจุ่มนับโตเกียวเฮ็ดกับตัวน้องเด้อ
นี่
แซ่บ
อืม
สิบอกว่าปลาบ่คาวเลยเด้อพี่น้องนะแม่เนาะ
อืม
อืม
แซ่บ บางคนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็ว่าโอ้ย้านปลาคาวว่าซั่นบ่คาวพี่น้องคาวเดียวเบิด
อืม อืม แบบว่าเวลาอันเราต้มน้ำซุปเนาะพี่น้อง เราใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดมันก็สิมีความหอม แล้วก็กินกับน้ำจิ้มขิง บวกกระเทียมพริกเข้าไปแล้วมันสิแบบ อืม กลมกล่อม
มามาหนุ่มน้อยแบบนี้ มามาพี่น้อง
เอาเอามีให้แม่หน่อยเด้อ
อืม
สบายดี
อืม
แม่ไปเที่ยวฝั่งไทยมาม่วนบ่
ม่วนได้กะ
ม่วนขนาด
ได้ไปธาตุพนมนำ
อืม
ไปบูชาธาตุพนม
คักบ่แม่
ค่ะ
บุญฮอดยอดถึงเนาะแม่เนาะ
เออ บุญฮอดยอดเดียวไม่ว่าก็ยัง ยังดีว่าอายุมั่นขวัญยืนได้เห็นธาตุพนมอีก
เนาะ
อืม
หายดีจากการเจ็บป่วย แล้วก็ไปขอพร
อยากหัวแต่อัน สาวซุกถามว่าแม่จะบ่ได้มาไทยหลายปีแล้ววะจักปีละหลายปีเลยเพิ่นว่า
<laughs> ลืมลืม
เพิ่นป่วยช่วงนั้นน่ะเพิ่นแบบบ่มีสติอิหยังเนาะพี่น้อง ไปไทยก็ซ้ำบ่ได้ไป อืม
เลย
ซ้อนซ้อนเอาวะมา
ตอนเป็นนะกะโตเกียวก็ไปธาตุพนมตัวน้องก็ไปธาตุพนมตัวซุกไปธาตุพนมก็ไปเคลียร์ข้าวหัวให้แม่ทุกคนลูกค่ะเอาผ้าใส่แขนมามัดเอาแม่ทุกคนหลายแนวกะเลยดี
อืม
พระ
ตอนนั้น เอฟ ซี เพิ่นอันให้น้องโตเกียวไปขอพรให้แม่หายดีเนาะพี่น้อง
อืม
โดย
ตอนนะ
พระดีเบิดคุอันอันพระอุดมธรรมกะอีหยังให้แม่วะ
สวดมนต์บ่
สวดมนต์
เออ สวดมนต์แผ่เมตตาเนาะ
แม่น
กะดีมาหลายอันหลายแนวมีแต่ผู้ช่อยมีแต่เพิ่นผู้ช่อยหลายอย่าง
หลายอย่างซอยกันพี่น้อง
แม่น
ช่อย ก็เลยคืนมาแม่ค่ะ
ทาง ทาง ทางหมอ ทางโรงหมอนครพนมเพิ่นก็เก่ง
เออ เออ
ใส่ยุกใส่ยาให้มีแต่ของยาดีดีทั้งนั้นใส่ให้จนดีกลับคืนมาเนาะพี่น้องแล้วก็บวกใส่ขอพรนำ
ทั้งหมอทั้ง อืม อืม
บ่แม่นว่าไปขอพรอย่างเดียวแล้วสิหายดีเนาะพี่น้อง
เออคู่อัน
แม่ว่าเพิ่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นบ่ได้เว้าละเอียด
บ่แม่นสิไปขอพรแต่ให้มันซอยกันคู่อันแล้วเลยคืนมาแม่ค่ะ
อืม อืมแซ่บสุดยอดเลย
อยากหัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่ตำรวจมันเว้าว่าแม่บ่ได้ใส่เกิบหั้นนะ
อืม ไม่ว่านั่งกระจอดอยู่พาไปนั่งอยู่ทางบนเลี้ยวรถ
ให้ลูกให้ลูกชุกไปหาเกิบมาให้แม่ใช่เหรอแม่ไปเอาเกิบนั่งทั้งพี่
อืม
บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บขนาด
แซ่บเนาะ
อืม
บอกอายพาร์ทของแซ่บแล้วพี่น้องเลย
เพิ่นยังบ่ว่าง
อืมถ้าคนที่ว่ามักอันปลาที่มันๆเนี่ยนะคือปลาเพาะนะพี่น้อง
แซ่บมากพี่น้องเอ๋ยแจ่วกะ
ตักเอาเลยแม่อืม
เอาปลาลงอีก
เอาลงรถมา
อืม
โยนเอง
เนื้อปลาค่ะ
ก็ต้องฟ้องทางลงไปทุกวัน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเท้าขึ้นอีกก่อนเดี๋ยวมันจะปนกันอืมเนื้อปลา
หัวมันน่ะ หัวมันแม่แม่
หัวมันเปื่อยข้าวหรอบ่
เดี๋ยว
มันเปื่อยก่อน
อันนี้มันปลาแม่มันปลานี่วิตามิน
อืม เออให้เปื่อยข้างก่อนจะหากินอันนี้ก่อน
กินน้ำมันปลาดีได้พี่น้อง เพิ่นเอาไปเฮ็ดยาวิตามินเนาะ
แม่นบ่
บำรุงแม่
เฮ็ดเป็นเม็ดบ่
บำรุงสายตา
เฮ็ดเป็นเม็ดอัน
แคปซูล
อืมแคปซูลเป็นน้ำมันเวลากินนะมันจะได้กลิ่นเนาะ
เมื่อไม่ด้วยค่ะ
กินปลามีวิตามินกว่ากินชีส
ไข่ลดหุ่นกินปลา
ชีส กินดูอะไรบ่ได้ได้เนาะเฮ้ยอืม
เนาะ กินปลานี่ดีที่สุดแล้วพี่น้อง
ปลานี่
ปลานี่กินได้ตลอดเลย
แม่น
อืมปลอดไฟโซนไฟไม่โซนหาโตเกียวเจียวลงใหม่นะบัดนี้พี่
อืม
อร่อยมาก
น้อง
ยอด
บ่มีวุ้นเส้นก็เอามาม่าใส่แทนพี่น้องเลยแซ่บคือกัน
แม่น วุ้นเส้นเฮาเบิดเนาะ
มีแต่เส้นขนมจีนและ เอฟ ซี เพิ่นฝากให้นะ
<laughs>
ยังเหลือครึ่งเป่า
เออปอสามสิกินพี่น้องเอ้ยกินเบิดปีหน้าเลย
อืม
สะดวกสบายขนาดบัดนี้บ่ต้องซื้อขนมจีนตลาด
โอ้ยฝากมาให้กินก็ขอขอบคุณมากๆเด้
อืม
อให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ เอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี ผู้ใดภาคก็ได้
อืม
ได้กินขนมจีนไทยก็เนาะย้อน
<laughs>
เอฟ ซี ไทยฝากให้พี่น้องเลย
แม่น
ต้มออกมาก็แซ่บคือ
แซ่บ
เนาะ
เก่า
เส้นน้อยเหนียวนุ่ม
เส้นน้อยๆอ่อนๆอืมสาวซุกมัก
ลวกบ่ได้ร่นนะ
แม่น
แป๊บเดียว
ๆลวกแป๊บเดียวก็อ่อนนุ่มเลยนะแม่เนาะ
อืม
อืมบ่แม่นว่าอวยพี่น้องแต่ว่าอยู่ลาวน่ะเพิ่นสิขายแต่เส้นสดเอามาแล้วเก็บบ่ได้โดนเนาะ
บูดเสียไว
แม่น
เฮาว่าเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วสองสามมื้อนะพี่น้องเอามากินแล้วท้องเสียจนได้เข้าโรงพยาบาลพู้นนะอันไทบ้านไกลนี่เนี่ย
อืม
อืมกับบ่แซ่บอีกใส่ตู้เย็น
อืม
นี่คือซึ้งอยู่ <laughs>
อือ ให้เย็นก่อนจังน้อยเออ
ฮ้อนบ่ อื
เอฟ ซี ทุกท่านก็ให้มีความสุขความเจริญหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี สอง ยูทูบเบอร์นี่เด้อ
ช่องใด
สองสาวลาวซิโน <laughs> แนวบ่เคยได้กินก็ได้กินแนวบ่เคยได้ก็ได้แนวบ่เคยได้นุ่งก็ได้นุ่งบ่เคยได้ถือก็ได้ถือ
อืม ดีใจ
เฮือนชานก็ ก็บ่เคยสิบ่คิดว่าสิได้แบบนี้ก็ได้แล้วป่านนี้นะ
ถ้าว่า
บ่เคยได้อยู่เรือนงาม
ดีใจหลาย
ถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบ่ช่วยสนับสนุนเนาะพี่น้อง
เอ้ยบ่ได้แหละลูก
ส่งแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ ส่ง เป็น ของใช้อิหยังต่างๆเนาะ มาช่วยเรา
ของใช้ของหยังเนาะ
ก็บ่มีมื้อนี้
อืม ผงซักฟอกมื้อนั้นเพิ่นฝากมาให้นะ หอมจนอยากกลืนกินพี่น้องแบบบ่เคยใช้จักเทื่อหอมแบบ
โอน
ตอนเพิ่นฝากมาพอมาก่ออันนี้แม่เฮาว่าว่าป้าคือหอมแท้ว่ะ
ผงชีฟ้าค่ะบ่
ผงสีอันม่วงอะพี่น้อง
ม่วงอืม
แบบหอมทุกกลิ่นเลยแต่ว่าสีม่วงกับสีอัน เหลืองๆอะหอมกว่าหมู่เลย
อืม ผงซักฟอกเป็นน้ำ
แม่น
อืม
น้องโตเกียวคิดว่าอัน
หอมสาวสู้กันยังหอม
อันปรับผ้านุ่มซะดอก เพิ่นว่าว่าอ่านดูดีๆนะว่าตอนอ่านนะผงซักฟอก
อืม
พอแล้วเว้ากับ เอฟ ซี เพิ่นว่าผ้าปรับผ้านุ่มว่าเนี่ยบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องผงซักฟอกที่ว่าเป็นน้ำเนาะ
อืม
ป้าหอมหอมเว้ากับแม่ว่าแม่ว่าหอมแห้งจนจะสิกลืนกินว่าหอมอีหลีพี่น้อง
แม่เพิ่นก็ว่าหอมบ่ได้ใส่หลายเลยเพิ่นว่าใส่น้อยเดียว
แม่น
อันนั้นใด บ่จักกะพี่น้องก็ซีกะสิหัวแล้วบ่เคยได้อยู่บ่เคยได้กินบ่เคย
แม่น
อืม
ได้ใช้ ตั้งแต่เกิดมา
อันใดบ่เคยเห็นก็ได้เห็นนั่นแม่นเนาะ
สนุกเจริญเดี๋ยวนี้
อืม
ได้อยู่ได้กินเดี๋ยวนี้
แม่เพิ่นว่าป้าคือสิว่าโพดแท้เพิ่นว่าหอมจะกินเพิ่นว่าอีหลีแหละ แนวบ่เคยใช้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
อืมบ่เคยใช้อีหลีแหละ ราคาก็คือสิแพงอยู่เดะหั้นเนาะ
แม่น
ถุงละร้อยกว่าพู้นจ้ะ
แพง ร้อยกว่าบาทก็โอ้เกือบแสน
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ผงซักฟอกอยู่แมคโครนะใหญ่ก็ใหญ่กะด้อ
เนาะ
อืม
เป็นกระถางเลยคือคือถังสีนี่แม่เอ้ย
ใช้ได้ทั้งปีเลยเนาะ คนลาวเพิ่นไปเพิ่นสิเหมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่เอาอยู่บ่แจ่ว
บ่ยังหลายอยู่
แม่เพิ่นบ่กินเผ็ด อืมหม้อเราก็พดจวดๆคักเนาะ อยากให้พี่น้อง
ผ่านเส้น
เอฟ ซี ได้ชิมเด้เนาะ <laughs>
ผ่านคัก
เพิ่นให้กินดีอยู่ดีแล้ว
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี
พี เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่าแม่นางเซาขายแล้วบ่วะเคยสั่งมากินแล้วติดใจแฮงเพิ่นว่า
ช่วงนี้เอื้อนางยัง อั่น บ่ทัน ลงตัวเด้อพี่น้องเพิ่นย้ายสถานที่อยู่ใหม่เนาะ
โดย
ย้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs>
ย้ายอีกแล้วบ่รู้ว่า
เพิ่นว่ายากหลายเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดปานใดเพิ่นว่าจะได้ย้ายหั้นจะได้ย้ายนี่ยากเพิ่นว่า
อืมแม่นหอบฮุบหอบฮุบหอบพี่น้องเอ๋ยยังบ่มีที่อยู่ที่มันลงตัวสิสามารถเฮ็ดครัวปูครัวปลาได้หั้นนะ คืออยู่แบบ
เอามาม่าเยอะไหม
ทุ่งนาลุงต่อมหั้นมันโดดเดี่ยวเนาะแม่เนาะมันเป็นตาย้าน
อืม
ก็เลยว่าย้ายออกพี่น้องเอ๋ย
เพิ่นจะเฮ็ดไม้เพิ่นจะเฮ็ดไม้บ่อนหานเก่าเพิ่นจะปรับปรุงไม้แล้วเพิ่นก็ให้ออก นางก็ออกไปแล้วก็ยากแนวขายปูขายปลาแล้วก็หยุด
อืม
หากินไปวันๆ
เพิ่นให้ออกเราก็จำเป็นได้ออกพี่น้องเอ้ย
อืม
เงินบ่ถึงเพิ่นเป็นแสนสองแสนบาทเนาะ เพิ่นไปประมูลเอา บ่รู้ว่ามื้อใดเอื้อยนางสิมีบ่อนอยู่ที่ลงตัวแล้ว สามารถกลับมาขายแนวอยู่แนวกินได้อีกเนาะ
อืมโซน
โซนโซนโซน
โซนไฮแล้วพี่น้องเอ้ย
เอื้อยนางก็โทรมาจ่มจักสิเฮ็ดหยังดีเด้เพิ่นว่าเพิ่นจ่มสาวสุกก็บ่รู้สิแนะนำเพิ่นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
หอมผักขะแยงพี่น้องใส่ผักขะแยงหน่อยหนึ่ง
อืม
ไปแต่น้อยๆรถติด ติดอยู่พุ่นอยู่สบายรถติด
อืม คันมาหาเงินหาคำอยู่พี้ปัญหาบ่เป็นเคยอยู่พู้น เว้าง่ายง่ายก็ครึ่งชีวิตของเอื้อยนางก็คือ อยู่ฝั่งไทย
ใช่ไหมค่ะ ไม้ไม้
อืม
เอ้ยนางเพิ่นมักประเทศไทยแล้วพี่น้องเอ้ย
จน มีคนถิ่มลงมา
เพิ่นมักอยู่พุ่นแล้ว เพิ่นมักแฮงเนาะ
ครึ่งชีวิตของเพิ่นคืออยู่พู้นสิบห้าปี
บ่ติเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยไปตั้งแต่ยังแบบ
เนาะแม่ แม่น
น้อยๆพู้น
อืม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 
มีตังพี่น้องเอ้ยสมุนเรา
แต่ละมื้อปนปนเงินก็มีตังค์
มีตังมีตังว่ะเอาตังมายืมหน่อยว่าบ่มีตังพี่น้อง
ก็หาสิฮู้ได้ว่า สมมุติว่าเราตั้งชื่อหมาเป็นมงคลแล้วห้ามไล่เพิ่นเพิ่นว่านะ
เอา
แม่น
มารวยแล้วก็มีตังค์เนาะ
ต้องเอิ้น ต้องเอิ้นมานี่มานี่มีตัง
อืม
แต่ละมื้อมีตังค์เข้ากระเป๋ามีตังค์ <laughs> งัวเฮาเด้อพี่น้อง
เอาพังดีก่อน
มื้อเช้านี้ อันเฮาได้ปล่อยงัวเนาะมื้อวานมื้อเช้านี้เพิ่นละมา
อืม
มาแล้วฮ้องฮ้องให้ไขประตูนะพี่น้อง
แม่น
งัวเรารู้เด้พี่น้อง
เพิ่นบ่เห็นคนเนาะเพิ่นละยับมายับมาบางนี้ฮ้องบ่ไปไสเลยได้
อืม
พอดีเปิดประตูก็แล่นเข้าเลย
ปล่อยเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาเรือนคือเก่าพี่น้องงัวเฮาน่ะเนาะ
แม่น
โอ้ยตั้งน้ำจิ้มให้อีกนะ อืม
เพิ่นรู้เพิ่นจื้อ
เดี๋ยวนี้กะงัวเฮากะใหญ่น้ำเดี๋ยวตะกี้เจอน้อยๆก็ขายน้อยก็ขายแต่เก่าค่ะเดี๋ยวนี้ใหญ่แน่แล้วก็ส่งสิแพร่พื้นอยู่บัดนี้บ่ได้ขายพอได้
แม่น
แต่ก่อนน่ะเลี้ยงขายได้ไหมเนาะเลี้ยงขายขายทุกปีเลยพี่น้องพอแบบได้เงินมาหมุนใช้จ่ายครอบครัว
อยู่พอได้กิน อืม
แปลว่าเราบ่มีแนวเฮ็ดแนวหานะเราก็เลี้ยง
แม่น
แม่น
พวกงัว
เลี้ยง เลี้ยงแพะ
แบ้
เลี้ยงงัวขาย
บ่ทันใหญ่เจาะขายก็ได้ได้น้อยๆโตที่ห้าพันก็ขายเออเจ็ดแปดพันน่ะ
เจ็ดแปดพันอืม
เอามา
ส่วนหลายแม่เถิกเลี้ยงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เขาบักอัน
อืม ก็เลยขายออกไว
มัน ขี้ดื้อแล้วได้หมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
แม่นลุบเนาะแม่เนาะ
บักตัวมัน
หมื่นหนึ่ง
กะ
ปกติส่ำนั้นน่ะมันต้องหมื่นสามหมื่นสี่บ่หลุดแล้ว
อืม
มันโตมันจะชนหั่นแหละก็ได้หมื่นหนึ่ง
อืม แบบว่าเพิ่นรู้ว่าจั่งใดเราก็จำเป็นนะ เพิ่นก็เลยโก่งราคาเรา
อืม
อร่อยมากพี่น้องเอ้ย
อร่อยจริง ๆ
อืมผักบงเขียวๆ
เพิ่นถามว่าอากาศเซโนเป็นจั่งใดน้อช่วงนี้พี่น้อง ตอนเช้านะอากาศเย็นเนาะกับตอนแลง แต่ว่ากลางวันนี่ร้อนพี่น้อง
ยังยังบ่หนาวแรงพี่น้องปีนี้
แม่น
ทุก
ทาง
อะยัง
แล้วบ่นุ้ย
ฝั่งไทยก็คือเดียวเดะ
เอายัง
เอาต้นป่าเบิดเลย
ฟ้า
ทางฝั่งไทยก็คือกันเดะเพิ่นว่าปีนี้บ่หนาวพี่น้องแม่นแม่นบ่หนาวปีนี้เนาะ
เออเออ
ทางภาคเหนือไทยยังบ่หนาว แต่ว่าอันเหนือ
ทางเบิ่ง
ทางเบิ่ง
ของลาวนี่หนาวอยู่เดะ
ว่าสิหนาวแรงบ่
แขวงหัวพันพี่น้องภาคเหนือนี่หนาวอยู่เพิ่นว่า
อืม
อืม
ทางแขวงสวรรค์นี่
หัวปลา
บ่หนาว
บ่ค่อยหนาว
ยังบ่หนาว
ยังพันหนาวแฮงจะ
ทางเบิ่งใกล้เข้าดาวแต่ละปีเข้าดาวนี่คือว่าปู๊ดพี่น้องเอ้ย
ยอด
ตุ้มผ้า
หนาวช่วงหนึ่งเดะที่ว่าเราต้มน้ำอาบหั้นหนาวช่วงน่ะ
อืม
แล้วผัดมากลับมาแบบแม่น
หนาวหน่อยหนึ่งเนาะบ่โดน
อุ๊ย
หนาวหน่อยหนึ่ง
เส้นยาวแท้
ที่แบบลมมาแล้วหนาวหนาว
ได้ยินเพิ่นว่าปีนี้นี่คือสิบ่หนาวแรง
แล้งเนาะแม่เพิ่นว่าปีนี้เนาะ
จังว่า
ก็มาเบิ่งนำกันมันก็บ่แน่บ่นอน
ทางไป
อืม
อืมอืม
เนาะแม่
จักสิแล้งสิฝนเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องทนต่อไป
<laughs> สู้ซน
เรื่องผลปนกัน
แล้วแต่เพิ่นสิแต่งเด้อเทวดา
สู้ซนแล้วก็ดิ้นรนต่อไปเนาะพี่น้องชีวิตมนุษย์เราเนาะสำสำหรับสาวสุขคิดว่าอันชีวิตมนุษย์เรานี่ค่ะพี่น้องแต่ละคนน่ะมีกรรม
เด้ เด้
แม่น
แบบว่าเกิดมาแล้วแบบมีมีกรรมทุกคนเนาะ
แม่นแล้ว
เกิดมาก็คือบ่มีไผว่าสิมีความสุขตลอดต้องมียามทุกข์ยามสุขเนาะ
แม่ก็เกิดแต่น้อยจนเฒ่าจะหาสบายเดี๋ยวนี้แม่ฮะสู้ทนน้ำลูกหั่นล่ะ
บ่คิดว่าเราก็สิได้มาเฮ็ด YouTube รู้จักกับพี่น้อง เอฟ ซี แบบเฮ็ดให้เรามีชีวิตใหม่เนาะ
อืม
เว้าไปซี้ซะแบบชีวิตใหม่เลย
ดีใจหลาย
โอ้ยสมัยแต่
<laughs> ดีใจ
บ่ได้
ก่อนน่ะ บ่ได้รู้จัก YouTube เลยพี่น้องบ่ได้เล่นโทรศัพท์เลยเนาะบ่รู้จักหยังเลย
บ่รู้จัก เราบ่ได้ทันสมัยอิหยังเลยโทรศัพท์ก็หาก็สิลิ้นได้ลิ้นตอนใหญ่คนอื่นน่ะเพิ่นได้ลิ้นตอนแต่สิบสอง สิบสามปีเราน่ะจนสิบแปดสิบเก้าปีจึงได้ลิ้น
สิบปลายปี บ่ได้รู้จักโลกโซเชียลดอกพี่น้องแต่กี้อะเนาะ
อืม
แม่น
บ่แม่นได้ลูกเกิดมาสิมาเอานำแม่
อืม
ลูกเกิดมาบ่มีแล้วก็เขาก็ไปหาซื้อดินซื้อบ้านอืมมาพรดินให้แม่อยู่ดินอันนี้ก็นางพรมีพร
ไปหาเอา
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเนาะเพิ่นว่า โอ๊ย ติใส่ตัวเอง
เกิดมาบ่มีหยังแม่ก็เป็นคนพิการ
เอาอีกบ่มาม่า
ยังดีแต่ได้ลูกหลายได้เพิ่งลูกมื้อนี่ค่ะ
ก็ดีนะ เหลือซองสุดท้าย
อืม
ลูกเป็นแย่เลยแม่บ่ย้อนแต่ลูกก็เขาให้ทุกคนลูกอะ
อืม สุกละ ตอนปลา
มามา เอฟ ซี ฝากให้อันนี้พี่น้อง
ต้มใส่ผักคะน้าอยู่ในสวนแซ่บๆ
แม่น
น้องน้อยคือบ่เด็ดเอาแต่ใบผักคะน้า คือบ่เด็ดเอาแต่ใบจงให้การมันใหญ่
ไฟลุก
การมันเอาไว้พัด
เด็ดเอาแต่ใบเด็ดเอา
เด็ดอยู่ เด็ดอยู่คันพร้าวกับลกเลย
พาวแหง
<laughs>
พาวมือลงวัดเด้ ลุกเลย
ฮ้อนฮ้อนเนาะ
อืมพริกในสวนก็ได้เก็บกินแล้วได้พี่น้อง
อืม
บ่ได้ซื้อแล้วพริกเฮามานี่เผ็ดได้
ผักคะน้ากะกำลังงามเนาะ
อืม
กำลังขึ้น เราต้องหมั่นจิ้มดินให้เพิ่นเวลาหดแต่น้ำมันซึมลงไป
ฮ้อนบ่แม่
อืม
เออฮ้อนเช้าเมื่อเช้าก่อน
เซาเมื่อยก่อน
<laughs> บ่ได้ไปขุดปูขุดหอยปานใดแล้วเดี๋ยวนี้แต่เก้าตัวน้องตัวเกียวออกล้อตัวเกือกขี้พุ่นไปขุดเขียดมาป่นมาแจ้วหอย
พี่น้อง ที่เราจะพังกลางคืนค่ะ
<laughs>
ไปการเขียดกับหมู่ ไปกวดเขียดน้อย
อืม
ไปการเขียดอยู่ห้วยแม่เนาะ
อืม
กลางคืนมาหาตะคริวกินขานี่พี่น้องที่ให้ว่าบ่ได้นอนเลยตะคริวกินเพราะว่ากลางคืนเฮาไปหาอยู่หากินมาแล้วกล้ามเนื้อมันแบบขยาย
อร่อย
มันร่อยบัดกลางคืนมานอนน่ะตะคริวกินพี่น้องเอ้ยป้าโตเนาะกลางคืนนี่ไปหาอยู่หากินตลอดเลย
แม่ก็เบิด
คันบ่ไปก็บ่ได้บ่ได้อาหารเนาะพี่น้อง
น้าหนุ่ย
บ่ได้แนวอยู่แนวกิน
แม่ก็เบิดพื้นเบิดพื้นอีตนลูกผู้ใหญ่ผัดไปหามาพ่อนดิน
อืม
ผู้น้อยผัดไปหาอยู่หากินมาให้กิน
อืม
อืม
ดำให้ดำหน้าน้ำแม่แต่น้อยๆอายุแปดปีหิวมัดกามัดสองมัดนำให้นำสวน โอ้ยผ่านมาแล้วบาดนี้ดีใจหลายนำพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้โกหกจริงใจต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งให้บ่ได้กดความโฆษณาบ่ได้โกหก
อืม
ถ้ารู้จัก YouTube เนาะเรายังถ่ายทอดชีวิตเรา
จักเทื่อ
โอ้สมัย
แต่แต่กี
อืม
แต่ก่อนเนาะพี่น้องตอนยังน้อยค่ะคันรู้จัก
้
YouTube แต่ตอนนะคะไปเอา
ไปหาอยู่หากินเนาะบ่อนไปหาอยู่หากินมืดเลย
ไปหาปลาค่อน
คันถ่ายได้ก็คือ
เขาจะสิใช้เป็นหรือบ่โทรศัพท์กัน
คันถ่ายได้ก็คือสิบ่ได้ตัดดอกพี่น้องเอ้ยตัดบ่เป็นอืม
ลงเลย
ลงเลยเรียวๆเลย
คลิปเรียวเลยแหละ
พี่น้องยามน้ำแกงขึ้นกะ
ตึกกระดุ้งเนาะ
ลอยน้ำบ่เป็นก็ไปตึกกระดุ้งน้ำหมู่ป้าดโถพี่น้องเอ้ยเทวดาเบิ่งซอยนำแม่เนาะ
อืม ปีงจับ ปีงจับ
รอดตายรอดตายตัวเกี่ยวค่ะ
อืม
จมน้ำก็หลายเทื่อได้พี่น้องแต่ว่ารอดมาไปงมกี้น้ำของเนี่ยพี่น้องแม่น้ำโขงนี่ ไปกับหมู่ ไปงมกี้ไปงมหอยทราย น้ำผัดเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะบางบ่อนมันเป็นดินทรายอะนะมีบ่อนเลิกบ่อนตื้น
แม่ก็บ่ได้ติดตามเนาะพ่อก็บ่ได้ติดตามได้พ่อก็ไปเฮ็
ปล่อย
ปล่อยแบบ
ดงานมาเลี้ยง
เลย
ธรรมชาติ
ลูก แล้ว
แม่
แบบธรรมชาติ
แม่ก็เอาน้องผู้น้อยอยู่เฮือน ว่าจักลูกสิเป็นอะไรแล้วก็คะนิ่งน้ำลูกอยู่หั่นล่ะก็เตะลูกออกลูกไปถามน้ำโมงหั่นล่ะว่ายังอยู่ก็ดีใจ
อืม
ไปไฟก่อน
ไปหาเก็บหอยอยู่อันชลประทานก็ไปพี่น้องเอ้ยน้ำเขียวยงๆเขียว อันเขื่อนนะพี่น้องเป็นเขื่อนเขื่อนชลประทานอยู่อันบ้านชะโงมไปกับหมู่น้ำเขียวเขียวปิงจับก็ฮ้องวากๆพี่น้องย้านปิง
โดย
แต่ก็ไปไปนำหมู่หาอยู่หากินเนาะเนาะ
โดย สุดยอด
แซ่บขนาด
แซ่บแซ่บ กินต่ออีกหลังใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
อะไรดึก
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ
สบายด
สบาย
สบายด
สบาย
ดี
ี
ดี
ี บ๊ายบาย